สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจ้ะ ผู้ลางคนก็เจ้าตบมือเฮ็ดหยังแต่ละคลิป เจ้าบ่มีหยัง เจ้าบ่มีการมีงาน เจ้าบ่มีเวียกซั่นบ่ เจ้าจะตบมือแท้ เพิ่นว่า โอ้ย เอาบ่ได้ตบมือนี่มันก็สิเป็นช่องปลอมโลดแล้ว เขาเอิ้นว่าปรบมือต้อนรับความเฮงความปัง เห็นบ่เวลาอันเชิญประธาน เวลาเฮาไปงานหั้นงานนี่ เชิญท่านประธานขึ้นมา เฮายังต้องตบมือต้อนรับเนาะ อันนี้เฮาก็ตบมือต้อนรับความเฮงความปังจ้ะ มาจ้ะทุกคนจ๋า วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆ สำหรับใครที่ได้ดูคลิปแบบว่าเมื่อวานนี้คลิปเลขลับของแม่จีนนะคะ ได้ 8118 เนาะ ของลาวพัฒนา และนะคะ วันนี้ที่ทำคลิปนี่คือวันที่ 23 นะคะ 23 ตุลาคม 2568 ค่ำคืนนี้นะคะ ก็แม่จีนเพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขงามๆ มาให้พี่เป้แหละ พี่เป้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ แนวทางทุกแนวทางตัวเลขทุกตัว คือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะ เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์คำนวณความน่าจะเป็นเท่านั้น ซึ่งก็บ่มีไผการันตีว่าเลขมันสิออกหยัง ว่ามันสิได้สิโดน 100% ว่ามันสิเข้าอีกหรือบ่นะคะทุกคน ทุกอย่างคือว่ากันไปตามสูตร มักก็ตาม บ่มักก็ผ่าน อยู่ที่ดวงเรา หมานไผหมานมัน ดวงไผดวงมัน ซึ่งของวันที่ 22 ตุลาคม 2568 คือวันจันทร์ที่แม่จีนเพิ่นให้มาก็สิเป็น 81 เนาะ แต่มันออก 18 นะคะพี่น้องคะ และวันศุกร์ ใช่ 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 ใช่แล้ว วันศุกร์นั่นแหละ <laughs> อันที่เพิ่นให้มาวันพุธเนาะ มานี่ก็วันศุกร์ เข้าเลยลืมมื้อลืมเว็น วันศุกร์ที่ 24 นะคะ ศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 แม่จีนส่งตัวเลขสวยๆ เข้าประกวดแบบนี้ค่ะ 840 841 940 941 นะคะ 840 841 940 941 40 41 48 49 40 41 48 49 ตัวเลขงาม ตัวเลขงาม อ่ะ ก็อยู่ที่ดวงไผดวงมัน หมานไผหมานมันเด้อพี่น้อง มักเลขตัวใดก็ซื้อเลขตัวนั่นนะคะพี่น้องคะ ตัวเลขมันมีเยอะแยะมากมายเนาะ คนผูก คนหมุนน่ะอยู่เวียงจันทน์ อยู่ สปป.ลาว คนซื้อน่ะอยู่พี้ ไทยแลนด์ <laughs> อยู่ประเทศไทยพี้ จักอยู่ส่วนใดของประเทศไทยพุ้นละคนก็ได้ ซุมเจ้าอยู่ส่วนใดของประเทศไทย ส่วนพี่เป้อยู่นครพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ติดเด้ ติดกับลาวอยู่นะ ติดกับลาวอยู่นะคะ พี่เป้ บ้านพี่เป้แค่มีน้ำโขงกั้นเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นนะคะ อ่ะ และวันศุกร์นี้ซุมเจ้า หมู่เจ้า มักเลขไหน คุณจะส่งเลขไหนเข้าประกวด ไผสิส่งเลขไหนเข้าประกวด มีค่าตั๋ว มีค่าตั๋วอันข้ามเรือ ข้ามเรือไปเวียงจันทน์ ซุมเจ้าสิเสียค่าตั๋วจักบาท ตั๋วซุมเจ้านะ เบอร์ใด ซื้อตั๋วเบอร์ใดมื้ออื่นนี่ บ่ว่าซุมเจ้าสิซื้อเลขหยังก็ตามเนาะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ยิ้มออก สำหรับค่ำคืนที่ 24 ใน 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ซื้อเลขหยังวะ ซื้อเลขหยังวะ ก็เริ่มปล่อยออกมาหลากหลายแล้วเนาะ ก็เริ่มปล่อย หลายคนก็ถาม พี่เป้บอกว่าจะลงปฏิทินหวยลาวอาจารย์ยัน เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลง บ่ได้ลงคือกัน แต่เราให้มาแล้ว มื้อนี้เราให้มาแล้ว แต่เขาก็สิบ่พลาดของแอดใต้ฟ้า ของอาจารย์แอดใต้ฟ้า มื้อวันพุธน่ะ เราถืกสามตัวหางเดียวนะ อย่าพลาด ถ้าบ่พลาดนี่ ถ้าทุกเจ้าบ่อยากพลาด อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพราะเวลาพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ ใผเห็นโฆษณาอย่าข้ามได้ ดูโฆษณาให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ จักนาทีแล้ว หาก็ 5 นาที <laughs> อันบริษัทก็สร้างแบบ โอ้ย อันน่ะ ตั้งกฎให้ 8 นาที ให้นั่งเว้าผู้เดียวได้ 8 นาที สมัยตะกี้น่ะ 10 นาทีนะ ตอนแรกๆ ของการทำยูทูบน่ะ กฎมันน่ะ คือ 10 นาที และตอนนี้น่ะ เพิ่นลดลงมาเหลือให้ 8 นาที เป็นคลิปยาวพุ้นหวา คิดเบิ่งแหละ ผู้นั่งเว้าผู้เดียวนี่ สิเว้าหยัง คิดในใจกูสิเว้าหยังวะ <laughs> อันเว้าหยังบ่ออกก็นั่งแนมหน้ากันเฮา <laughs> ถ้าแบบว่าคือแนวเว้าบ่ออกก็นั่งแนมหน้ากัน และหลายๆ คนที่ทักมาอยากร่วมบุญกฐินในวันที่ 4 นะคะ 4 ตั้งวันที่ 4 ถวายวันที่ 5 นะคะ เป็นกองสุดท้ายกับพี่เป้ เดี๋ยวพี่เป้มาแจ้งนะคะ เดี๋ยวพี่เป้มาแจ้ง วัดสร้างพระอินทร์ ตำบลทุ่งแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ไผอยู่ใกล้ก็ไปเด้อ เป็นมื้อสุดท้ายของทุกๆ ปีนะคะ มื้อวันลอยกระทง สิจำง่ายๆ เลยของวัดนี่คือมื้อสุดท้ายนะคะ อยู่ในภูเขา เป็นวัดในภูเขา ภูเขาน้อยๆ ดอก ภูเขาน้อยๆ แต่พระหลาย เป็นวัดป่า ทางขึ้นนะ อู้ย สะแม่นแบบ คือว่าจั่งใดแหละ ทางขึ้นนะ มันแบบเลี้ยวงอกๆ แงกๆ แต่มันเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วนะ ถ้าคนกรีดอยู่มันเป็นหลุม ก็คนก็สิบ่ค่อยได้ขึ้นไป เพราะมันขึ้นไปยาก นานๆ ขึ้นไปที แต่พระเยอะนะคะ แต่พระเยอะ พออันถึง เพิ่นก็สิมีทั้งพระทั้งแม่ชีนั่นแหละ ทั้งแม่ขาวนะคะ เพิ่นก็สิมาซื้ออาหาร แบบว่าอาหารเทื่อละหลายๆ ขึ้นไป เพิ่นก็สิมีแม่ขาวเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าธรรมดานี่แทบจะไม่มีแบบหมู่เฮาเจ้าข้อยแบบคนธรรมดาเฮาไปเลย เพราะว่ามันขึ้นไปยากนะคะ โอ้ ถ้าหน้าหนาวนี่คือหนาวจริง แม่นไผที่อยู่ดงหลวง อยู่นาแก อยู่ธาตุพนม ไปพ้อกัน ไปเจอกันนะคะ หลายๆ คนก็บอก เอ้า พี่เป้ ข้อยละฮักก็ฮู้ว่าเจ้าอยู่ธาตุพนม บอกว่า เฮ้ย ข้อยก็อยู่ใกล้ๆ เจ้า บ้านใกล้ๆ เจ้า ว่าซี้แหละ เฮาไปพ้อกันในวันที่ 4 และ 5 นะคะ 4 และ 5 นี่คือสิแบบ ตอนนี้ มื้อนี้ อากาศกำลังเริ่มเย็นนะคะ หลายๆ ที่ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ พี่เป้ก็เว้าหลายหลัวหลายลวงมาจนฮอด 8 นาทีแล้ว ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย